วันฮาโลวีนกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไรและทำไมถึงได้รับความนิยมไปทั่วโลกเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเทศกาลฮาโลวีนนั้นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศไอร์แลนด์ซึ่งเป็นที่อยู่ของชาวเคลต์ชนพื้นเมืองในยุโรปตะวันตกพวกเขาเชื่อกันว่าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนั้นเป็นวันสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยว แล้วก็เป็นช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงซึ่งเชื่อกันว่าในคืนนี้โลกแห่งความตายและโลกมนุษย์ จะเชื่อมต่อกันทำให้วิญญาณของผู้ล่วงลับสามารถกลับมายังโลกมนุษย์ได้แล้วก็จะมีพิธีกรรมต่างๆเพื่อต้อนรับวิญญาณคนตายแล้วก็ขับไล่วิญญาณชั่วร้ายต่อมาพิธีก็ได้ถูกรวมกับศาสนาคริสต์ ที่เข้ามามีอิทธิพลในช่วงศตวรรษที่แปดสิบเก้าซึ่งก็เริ่มแพร่หลายไปยังประเทศอื่นๆในแถบยุโรปอเมริกาจนปัจจุบันกลายมาเป็นเทศกาลที่ได้รับความนิยมอย่างมากทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยของเราด้วยเช่นกันครับ